สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋า มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ตำบักถั่วว่าซั่นพี่น้องจ๋า ตำบักถั่วกินกับปลาส้มทอดแซ่บๆ แล้วก็มีพริกทอดนำ กินกับข้าวเหนียว แล้วก็มีไอ้แคบหมูพี่น้องจ๋า ผักก็มีผักกาดหิ่น แล้วก็ผักกระถินอ่อนพี่น้องจ๋า ต้นหอมแดงสดพี่น้องจ๋า แล้วก็บักเขือ มา มา มากินนำกัน แต่ก่อนสิกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ยายนางแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณเอฟซีทุกคนหลายๆ จ้ะ มา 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 พี่น้องมากินนำกัน โอ้ย แซ่บหลาย ลองซิมเบิ่งล่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าตำเองเนาะ แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่ว หน่วยบักใหญ่อวบๆ เนาะพี่น้องจ๋า แซ่บหลายพี่น้องจ๋า ตำใส่บักกอกนำพี่น้องก็คือสิแนมเห็นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งปลาส้มทอดพี่น้องจ๋า เนื้อบักอย่างหลายๆ โอ้ ผักกาดหิ่นก็เยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย เต็มถาดเลย มาแซ่บมากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บหลาย ถูกใจคักพี่น้องจ๋า ปลาส้มมันก็มีก้างนำเนาะพี่น้องจ๋า ต้องระวัง ผักกาดหิ่นพี่น้องเอ้ย มีขิงนำพี่น้องจ๋า จักสิกินผักหยังแหน่พี่น้องจ๋า หลายหลาย <laughs> ขาดบ่ได้เรื่องผักเลยจ้ะ ขาดบ่ได้เลย ก้างบักใหญ่หนึ่งพี่น้องจ๋า ต้องระวัง ตำบักถั่วอยากกินกับปิ้งปลาเข็งเนาะพี่น้องจ๋า ปลาเข็งนา ปลาดุกนาบ้านเฮา โอ้ย จะแม่นแซ่บคักหลาย พี่น้องเอ้ย แซ่บคักหลาย กับกำลังหิวๆ เนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> คำนี้มีเปลือกบักกอกนำจ้ะ ยังมีก้างอยู่ค่ะ ต้องระวัง แซ่บหลายพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้ยายนางแหน่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ